สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 14kill นะครับผมวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทำเบ็ด limited นะครับรีบทำก่อนที่เขาจะเอาออกนะครับผมได้ข่าวว่า Blox Fruits จะอัปเดตทุกอาทิตย์นะครับผมคาดว่าเจ้าเบ็ดอันนี้นะครับ เขาจะเอาออกในอาทิตย์หน้าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะแต่ใครมีเวลาทำให้รีบทำก่อนเลยนะครับผมเจ้าเบ็ดตัวนี้คือเบ็ดแดงนะครับเป็นอีเวนต์โอนินะครับหรืออีเวนต์ยักษ์นั่นเองนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับเราจะต้องมีเบ็ดตกปลาก่อนนะครับและต้องเป็นเบ็ดระดับ Shark Rod ด้วยนะครับผมวิธีหาเบ็ดตกปลานั้นหายังไงอันนี้ผมอยู่โลก2นะครับให้เรามาที่ท่าเรือตรงนี้นะครับท่าเรือโลก2นะครับผมแล้วให้เรามาตรงใกล้ๆกับ NPC ตัวนี้นะ NPC ไปโลก1มันจะมี NPC ถือเบ็ดตกปลาอยู่ตรงนี้นะครับให้เรากดรับเบ็ดมาก่อนนะครับผมเมื่อเรากดรับเบ็ดแล้วเราจะได้เป็นเบ็ดไม้มานะครับเป็นเบ็ดไม้ตัวนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างนะนี่ครับหน้าตาของเบ็ดที่เราจะรับมาตอนเริ่มต้นนะครับเป็นเบ็ดไม้นะครับแล้วก็เมื่อเราตกปลานะครับให้เรามาส่ง quest ตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่ส่ง quest ครับเป็นการอัปเบ็ดนะครับเมื่อเราอัปเดต ค่า status มันจะทำให้เราตกปลาได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมอันนี้ผมเป็นเวลตันแล้วนะครับผมแล้วก็ที่เหลือด้านล่างมันก็จะอัพไปเรื่อยๆไม่ต้องกดอะไรนะครับกดเข้ามามันอัพให้เองเลยและที่สำคัญนะครับหลายๆคนเลยนะน้องๆใน Discord ผมชอบแบบว่าพูดกันว่าทำไมตกปลาไม่ได้เมื่อเราซื้อเบ็ดมาแล้วให้เราซื้อเหยื่อด้วยนะครับกดมาที่ร้านค้านะครับแล้วกดมาที่อันแรกนะครับผมนี่ครับให้เรากดซื้อเหยื่อนะครับเหยื่อราคา 1,000 ต่อ 10 ตัวนะครับผมกดซื้อด้วยนะนี่อย่าลืมนะต้องกดซื้อและก็กดใช้งานด้วยนะครับผม นี่เหยื่อมันจะอยู่ที่ อันสุดท้ายนะครับผมนี่ครับให้เรากดใช้งานเหยื่อด้วยนะอย่าลืมนะกดใช้งานด้วยนะครับผมจากนั้นมันก็จะใช้งานเหยื่อแล้วก็ตกปลาได้ชิวๆเลยนะครับเมื่อปลาเต็มกระเป๋าให้เรามาที่ NPC ตัวเดิมตัวนี้เลยนะครับผมให้กดมาที่ร้านค้านะครับแล้วกดคำว่า Sell Fish นะครับอันที่2นะครับผมจากนั้นให้กดยืนยันนะครับนี่ครับขายปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ในกระเป๋าก็โล่งๆเลยนะครับผมวิธีทำเป็นเบ็ด Shark Rod นะครับให้เราไปที่เกาะกรีนนะครับ นี่ครับมาถึงเกาะกรีนแล้วอยู่ท่าเรือนะครับผมจะมี NPC ยืนถือเบ็ดตกปลาอยู่นะครับให้เรามาคลิกที่ NPC ตัวนี้นะครับแล้วกดมาที่ quest นะครับผมแต่ละคน quest จะไม่เหมือนกันนะครับแล้วมันก็จะสุ่ม quest ไปเรื่อยๆให้เราทำ quest ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนี่อันนี้เขาให้ quest ผมมาก็คือ catch fish หนึ่งตัวเป็นปลาอะไรก็ได้นะครับจับเวลาให้เวลามา2นาทีให้เราตกปลาเลยนะครับผมเป็นปลาอะไรก็ได้นะครับผมนี่ตกไปเลย แล้วก็รอครับภายใน2นาทีที่มันกำหนดมาแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้จับเวลาทุก quest นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่าง1 quest นะแต่ละ quest มันจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับผม นี่ครับ เราก็แค่ตกปลา แล้วก็ดึงขึ้นมา ปึ้ง quest สำเร็จนะครับผมได้ปลาแล้วทีนี้เราก็มาส่ง quest ที่ NPC ตัวนี้นะครับผมกดมาที่ quest นะครับ เสร็จแล้วก็นี่ครับเรียบร้อยนะครับเราทำ quest อย่างนี้ไปเรื่อยๆผมไม่แน่ใจว่าทำทั้งหมดกี่ครั้งนะครับทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะปลดล็อกอันบนสุดนะครับคำว่า rod นะครับนั่นคือเบ็ดนั่นเองตอนแรกมันจะยังไม่ปลดล็อกมาให้นะครับเราจะต้องทำ quest ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะกดได้นะ เมื่อมันกดได้แล้วให้มาที่ shark rod นะครับผม มันจะต้องมีของในการ craft นะครับอันนี้ผม craft ไปแล้วมันก็เลยไม่โชว์ของ craft นะครับของ craft ก็จะมีดังนี้นะครับ เมื่อเราได้เบ็ด shark rod มาแล้วให้เราไปที่บริเวณเกาะโอนินะครับผมเป็นเกาะอีเวนต์นะครับถ้าใครไม่รู้ว่าไปยังไงให้เราดูที่เข็มทิศตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันยังไม่โชว์ขึ้นมานี่นี่ไงมันโชว์ขึ้นมาแล้วให้เรากดมาที่ไอ้หน้ายักษ์ตัวนี้นะครับหน้าแดงๆเนี่ยแล้วเข็มทิศมันก็จะนำทางเราไปนะครับนี่ นี่ไงมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมให้เราเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลย เมื่อเราเข้ามาบริเวณนี้แล้วนะครับให้เราตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวานะครับผม เราจะเห็นตรงนี้จะมี NPC ยืนอยู่2ตัวนะครับให้เราสนใจแค่ NPC ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ยังไม่ต้องสนใจนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น NPC ส่ง quest ตกปลานะครับผม จุดที่เราจะต้องตกปลาให้เรามาตกบริเวณนี้นะครับใช้เบ็ด shark rod ในการตกนะครับแต่ต้องรอให้วงแหวนมันเกิดก่อนนะครับมันจะมีเนตรวงแหวนเกิดอยู่ตรงนี้นะครับก็มันจะเกิดประมาณ 3-4 นาทีต่อครั้งนะครับแล้วก็เกิดบ่อยด้วยทุกๆ 3-4 นาทีนะครับทีนี้เราก็แค่รอให้วงแหวนมันเกิดนะครับผม AFK รอไปเลยไม่ต้อง AFK นะดูจอด้วยเพราะมันเกิดไวอยู่นะครับเกิดบ่อยด้วย วงแหวนเกิดขึ้นมาแล้วครับให้เราเหวี่ยงเบ็ดตกไปเลยนะครับผม ตกเหมือนตกปลาปกติเลยนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาครับ ให้ได้ปลาที่มันติดบัฟเป็นสายฟ้าสีแดงแบบนี้นะครับ อันนี้คือใช้ได้นะครับผม ทีนี้ก็ตกต่อไปจนวงมันหมดนะครับ วงแหวนนี้มันจะให้เราตกได้ประมาณ 2-3 ตัวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราตกกับเพื่อนมันอาจจะหมดไวหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แนะนำให้ตกคนเดียวนะครับไม่งั้นมันจะแย่งกันนะครับผม นี่ครับตัวที่2ครับรีบตกตัวที่3ต่อเลยถ้าตัวที่3มันหายไปนั่นก็คือเราตกได้รอบละ3ครั้งนะครับผม แต่ตอนที่ผมตกกับเพื่อนผมตกได้แค่2ตัวนะครับ นี่ครับวงแหวนค่อยๆหายไปแล้วครับ เราก็ได้ปลาสายฟ้าแบบนี้มาแล้วให้เราไปส่ง quest ที่ NPC นะครับผม เราจะส่งตลอดทุกครั้งที่ตกจนมันหมดวงแหวนหรือเราจะสะสมเพื่อ ส่งทีเดียวก็ได้นะครับผมให้เรามาที่ NPC เบ็ดตัวนี้นะครับผมนี่ตัวนี้นะกดเข้าไปเลือกอันที่3นะครับผม เสร็จแล้วก็กดยืนยันนะครับนี่ครับได้เหรียญโอนิคอยมา100นะครับมันจะขึ้นว่าได้มาเนาะแล้วให้เรามาอันที่2นะครับคำว่าลอตนะครับผม เราจะต้องส่งปลาสายฟ้าเมื่อตะกี้ส่งให้กับคนนี้ครบ100นะครับผมนี่ เหรียญที่ต้องใช้คือเหรียญโอนิโทเค็นด้วยนะครับผมต้องใช้เหรียญโอนิโทเค็น500อันนะครับเพื่อที่จะ craft เจ้าเบ็ดสีแดงตัวนี้นี่ครับ ทีนี้ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเบ็ดสีแดงเย่ complete เลิกใช้งานไม่เลิกครับผม เหรียญโอนิโทเค็นหายังไง ก็นี่ครับ ตรงที่เราอยู่มันจะมีมอนเกิดอยู่รอบๆครับผมเห็นไหมให้เราไปตีมอนพวกนี้ครับ นี่ ตีให้หมดเลยครับ ตีวนไปเรื่อยๆครับ รอบๆเกาะนี้มีมอนเกิดทุกจุดนะครับผม นี่ได้เหรียญโอนิคอยมาแล้วเห็นไหมตัวละ10นะครับนี่ตรงนู้นก็มีนะครับมอนเกิดรอบๆเลย หรือจะตีบอสนะครับตีบอสน่าจะได้ตัวละ300แต่ว่าไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ฟาร์มคนเดียวนะครับเพราะว่าบอสมันค่อนข้างที่จะอึดแล้วก็โหดมากๆนะครับเหมือนคาตาคุริ V2 เลยนะครับต้องใช้คนลุมค่อนข้างเยอะๆถึงจะตุยให้นะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เบ็ดแดงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เท่ไหมเท่ไหมเอาเปิดฮาคี โอ้ก็ไม่มีผลนะเปิดฮาคิก็ไม่มีผลกับเบ็ดนะครับผม นี่แล้วเราก็มาตกชิวๆเลยนะครับผมเห็นว่าเจ้าเบ็ดตัวนี้ถ้าเราเอาไปตกที่ทะเลธรรมดาจะมีโอกาสที่จะได้ปลาติดกลายพันธุ์ที่เป็นสายฟ้าเหมือนกับบ่อนี้เลยนะครับผม เน้นย้ำว่ามีโอกาสนะครับ แต่ว่าไอ้เบ็ดนี้คือมันจะแสดงเอฟเฟกต์ต่อเมื่อเรา ถือเฉยๆอะ <laughs> ตอนที่เราตกอะเอฟเฟกต์มันจะไม่ค่อยออก รองเท้า อันนี้ได้รองเท้านะครับผมไม่ติดเอฟเฟกต์นะครับนี่ถ้าเรายืนเฉยๆอย่างเงี้ยเอฟเฟกต์มันจะออกนะครับผมแต่ถ้าเราตกปลาเอฟเฟกต์มันจะไม่ค่อยออกเลย <laughs> โอเคส่วนเหรียญโอนิโทเค็นที่เหลือเราก็เอามาสุ่มเจ้านี่ต่อได้เลยนะครับผมนี่ก็สุ่มเลยมาจะสุ่มเกลือให้ฟัง อ่ะสุ่มไม่ได้โอเคคือเหรียญผมไม่ครบนะครับมันต้องใช้รอบละ250โอนินะครับผมซึ่งผมมีอยู่ประมาณเท่าไหร่วะ140 <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก่อนจากไปเดี๋ยวเราสุ่มผลแทนก็ได้นะครับผมไปเราไปสุ่มผลกันเลย ขอสุ่มผลปีศาจหน่อยนะกาชา ขอผลดีๆให้ทีเถอะ เฮ้ยฉันเห็นผลเสืออ๋อเกลือล้วนๆเลย เรียบร้อยนะครับได้สปินอย่างแน่นอนเกลือครับผมโอ้โห โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปกับผลปีศาจเกลือนะครับ ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับหากใครมีข้อสงสัยก็พิมพ์คอมเมนต์มาเลยนะครับถ้าเกิดผมว่างผมก็จะมาตอบนะครับขออภัยในความผิดพลาดด้วยนะครับถ้าผมพูดผิดหรือผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ